สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูน้ำอ้อยอีกแล้วนะคะ อี พี นี้นะคะเด็กๆเป็น อี พี ที่ สิบสอง แล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องทศนิยมนะคะ และหัวข้อที่เราจะมาเรียนในวันนี้นั่นก็คือการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นั่นเองนะคะ เด็กๆจะเป็นยังไงนั้นนะคะ นักเรียนค่ะครูอยากให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ คุณครูขอทบทวนความรู้เดิมสักนิดนึงก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเริ่มเรียนแบบจริงจังนะคะ วันนี้นะคะคุณครูอ้อยก็ขอทบทวนการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ โดยการตั้งคูณนะคะ เด็กๆซึ่งเป็นเนื้อหา ในชั่วโมงที่แล้วที่คุณครูได้สอนไปนะคะ เรามาทบทวนกันนะคะ เด็กๆว่าเราจะจำกันได้ไหมนะคะ ค่ะ พิจารณาการหาผลคูณของ ห้าจุดสอง คูณ ยี่สิบสี่ นะคะ หาผลคูณของ ยี่สิบห้า คูณ ยี่สิบสี่ โดยการตั้งคูณนะคะ เด็กๆจะได้อย่างไรนะคะ เด็กๆ ค่ะ จากโจทย์นะคะ เราก็จะเอามาเขียนเป็นบรรทัดแรกนะคะ นั่นก็คือ ห้าจุดสอง คูณ ยี่สิบสี่ เท่ากับ ห้าจุดสอง คูณนะคะ ยี่สิบสี่ แบบนี้นะคะ การเขียนตัวคูณเสร็จแล้วนะคะ เราอย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ เด็กๆ นั่นคือสิ่งสำคัญนะคะ เพื่อเป็นการคั่นไว้ว่า จะทำให้เราไม่สับสนนะคะ เด็กๆ โอเคค่ะ เราจะมาตั้งคูณ กันนะคะ สี่คูณสองได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ได้แปดใช่ไหมคะ สี่คูณห้าเป็น เท่าไหร่คะเด็กๆ เป็นสิบใช่ไหมคะ โอเคนะคะ อย่าลืมใส่จุดนะคะ เพราะทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราก็จะใส่จุดให้คืนไปหนึ่งตำแหน่งนะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ สองอยู่หลักสิบนะคะ เอาขึ้นไปคูณค่ะ สองคูณสองได้สี่ใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วก็สองคูณห้าเป็น สิบใช่ไหมคะเด็กๆ แล้วตัวนี้ล่ะคะใส่อะไร ก็ใส่จุดให้ตรงกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นศูนย์นะคะ เหมือนกับที่เราคูณจำนวนนับด้วยจำนวนนับนั่นแหละค่ะเด็กๆ พอคูณเสร็จแล้วปุ๊บทำยังไงคะ จับมาบวกกัน อ่ะ แปดบวกกับศูนย์ได้แปดนะคะเด็กๆ ปึ๊บได้แปดนะคะ เอาเลขแปดครูไม่ค่อยสวยเลยนะคะ แล้วก็ใส่จุดนะคะเด็กๆ ใส่จุดไว้นะ ศูนย์บวกสี่ได้เท่ากับ สี่นะคะ หนึ่งบวกศูนย์ได้กับหนึ่งนะคะ และหนึ่งตัวข้างหน้าสุดไม่มีตัวบวกเพิ่มนะคะ เราก็จะได้หนึ่งนะคะ ผลบวก ได้แล้วนะคะ นั่นก็คือจะเป็นผลลัพธ์ของการคูณ ห้าจุดสอง กับ ยี่สิบสี่ นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่จุดแปด นะคะ เด็กๆ ตอบค่ะ ตอบนะคะ ตอบเท่ากับ หนึ่งร้อยสิบสี่ จุดแปด นั่นเองนะคะเด็กๆ โอเคนะ อย่าลืมใส่จุดทศนิยมคืนให้เขานะคะ หนึ่งตำแหน่งนะคะ นี่แหละค่ะ เป็นการทบทวนความรู้เดิมของเรานะคะ ค่ะ เด็กๆ พร้อมแล้วหรือยังคะที่จะไปเรียนในหัวข้อวันนี้ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ สำหรับเรื่องการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพัน นะคะ ก็จะคล้ายๆกับการคูณทศนิยมกับจำนวนนับนะคะ แต่จำนวนนับในที่นี้คือเป็นเลขสิบ แล้วก็เป็น หนึ่งร้อย แล้วก็เป็น หนึ่งพัน นะคะ เด็กๆ เรื่องนี้นะคะก็จะมีเนื้อหาที่ค่อนข้างง่ายนะคะ ขอแค่นักเรียนฝึกสังเกตสักนิดนึงนะคะ เราก็จะเห็นจุดที่มีแบบว่าความง่ายอยู่ในโจทย์นะคะ เด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปเรียนกันค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาพิจารณาการคูณทศนิยมด้วยสิบกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วมาพิจารณาโจทย์ข้อแรกกันก่อนนะคะเด็กๆ สี่จุดห้าหนึ่ง คูณ สิบ เท่ากับ สี่สิบห้าจุดหนึ่ง ยากไหมคะ ไม่ยากนะ พิจารณาโจทย์ข้อสองกันค่ะ เจ็ดจุดสี่ คูณ สิบ เท่ากับ เจ็ดสิบสี่จุดศูนย์ หรือ เจ็ดสิบสี่ ค่ะ ค่ะเด็กๆ จากโจทย์สองข้อที่คุณครูได้นำมายกตัวอย่างให้เด็กๆนะคะ ได้สังเกตกันนะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สังเกตเห็นว่านะคะ จุดทศนิยมของเรานะคะ จะเลื่อนไปทางขวาหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ ดังลูกศรที่ชี้ไปใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้คำตอบที่เราได้มีค่ามากขึ้นนะคะ ค่ะ เด็กๆหลายคนอาจจะยังสังเกตไม่ค่อยแน่ชัดเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวคุณครูมีโจทย์นะคะ มาให้เด็กๆได้ฝึกสังเกตกันอีกสักนิดนึงค่ะ จากโจทย์นะคะ ศูนย์จุดหนึ่งแปด คูณ สิบ เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ คิดได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราเลื่อนจุดไปทางขวามือหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ หรือเลื่อนไปหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะคะ คำตอบของเราที่ได้นะคะ ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งจุดแปด นะคะ เด็กๆ จากโจทย์สามข้อนี้นะคะ เราจะสังเกตเห็นอะไรคะ สังเกตว่าการคูณทศนิยมกับสิบใช่ไหมคะ หรือการคูณทศนิยมด้วยสิบเนี่ย จะทำให้คำตอบที่เราได้นะคะ หรือจุดทศนิยมนะคะ จะเลื่อนไปทางขวามือหนึ่งครั้งใช่ไหมคะ หรือหนึ่งตำแหน่งนะคะ ซึ่งกล่าวโดยย่อๆนะคะ นั่นก็คือการคูณทศนิยมด้วยสิบ ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือหนึ่งตำแหน่งนั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากนะ ถ้าใครฟังไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถรีรันกลับมาฟังซ้ำได้นะคะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพิจารณาการคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อยกันนะคะ พร้อมหรือยังคะ อ่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มพิจารณาโจทย์ข้อหนึ่งกันก่อนนะคะเด็กๆ เก้าจุดสองเจ็ด คูณหนึ่งร้อย เท่ากับ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ หรือ เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด นั่นเองค่ะ ข้อสองค่ะ ศูนย์จุดศูนย์สี่ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สี่จุดศูนย์ศูนย์ หรือ สี่ ค่ะ จากโจทย์สองข้อนี้นะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ มันจะคล้ายๆกับการคูณทศนิยมด้วยสิบใช่ไหมคะ นั่นก็คือเลื่อนจุดไปทางไหนคะ ไปทางขวามือใช่ไหมคะ แต่ทศนิยมที่คูณด้วยหนึ่งร้อยนี้นะคะ เราจะเลื่อนไปสองครั้งหรือสองตำแหน่งนั่นเองนะคะเด็กๆ จึงทำให้ได้ผลลัพธ์ที่เพิ่มขึ้นนะคะ เป็นร้อยเท่านั่นเองนะคะเด็กๆ เด็กๆสังเกตลูกศรนะคะ เป็นการเลื่อนทศนิยมไปสองตำแหน่งนะคะ ลูกศรสีแดงนะคะ ค่ะ คุณครูมีโจทย์มาให้เด็กๆได้ร่วมกันคิดหนึ่งข้อนะคะเด็กๆ จากโจทย์ค่ะ ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเจ็ด คูณด้วยหนึ่งร้อย เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ คิดได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องเลื่อนจุดไปทางขวามือสองตำแหน่งนะคะ ซึ่งเราก็จะเลื่อนจากจุดที่อยู่หน้าเลขหนึ่งนะคะ พอเราเลื่อนไปสองตำแหน่ง จุดก็จะกลายเป็นว่าไปอยู่หน้าเลขอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อยู่หน้าเลขเจ็ดนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ที่เราได้นั่นก็คืออะไรคะ สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ หรือ สิบเก้าจุดเจ็ด นั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ยากไหม ไม่ยากนะคะ จากโจทย์สามข้อที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้ดูนะคะ เราก็จะสังเกตว่านะคะ การคูณทศนิยมด้วยหนึ่งร้อยนะคะ ผลคูณอาจหา หรืออาจได้มาจากนะคะ การเลื่อนจุดทศทศนิยมไปทางขวามือสองตำแหน่งนั่นเองค่ะเด็กๆ ยากไหมคะ ไม่ยากนะคะ ค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาพิจารณาการคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน กันนะคะเด็กๆ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูโจทย์ข้อแรกกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ ค่ะ จากโจทย์ข้อแรกนะคะ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ดสาม คูณ หนึ่งพัน เท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นั่นเองค่ะ เอ๊ะ หลายคนสงสัยครูทำไมต้องใส่จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ ใส่ตามโจทย์ที่เขาให้มาไงคะเด็กๆ เพราะว่าโจทย์หรือตัวตั้งนะคะ เป็นทศนิยม สามตำแหน่งใช่ไหมลูก เราก็จะใส่โจทย์คืนคำตอบให้เขาเป็นสามตำแหน่งค่ะ ต่อไปดูข้อสองนะคะ ค่ะ สี่จุดสามศูนย์สี่ คูณด้วย หนึ่งพัน เท่ากับ สี่พันสามร้อยสี่ จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ สี่พันสามร้อยสี่ นั่นเองค่ะเด็กๆ เอ จากสองข้อนี้ นักเรียนเห็นข้อสังเกตอะไรไหมคะ ใช่แล้วค่ะ การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน นะคะ เราก็จะคูณคล้ายๆกับการคูณทศนิยมด้วย สิบ หรือ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ นั่นก็คือเลื่อนจุดไปทางขวามือนะคะ แต่การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน นี้เราจะเลื่อนจุดไปทางขวามือกี่ตำแหน่งคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะเลื่อนไปทางขวามืออยู่ สาม ตำแหน่งด้วยกันนะคะเด็กๆ สังเกตจากลูกศรนะคะ ตอนแรกนะคะ ก็คือจุดอยู่หน้าหนึ่งใช่ไหม พอคำตอบของเราที่ได้มันจะไปอยู่หลังเลขสามเห็นไหมคะเด็กๆ อันนี้คือข้อสังเกตนะ แล้วก็ข้อสองค่ะ ตอนแรกก็อยู่หน้าเลขสามใช่ไหมคะ พอเราคูณเข้าไปเสร็จปุ๊บ คำตอบของเราก็จะจุดทศนิยมก็จะไปอยู่ท้ายเลขสี่ทันทีเห็นไหมคะเด็กๆ ง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ค่ะ คุณครูมีโจทย์มาให้นักเรียนหนึ่งข้อนะคะ อยากจะให้นักเรียนช่วยๆกันคิดนะคะ จากโจทย์นะคะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ด คูณ หนึ่งพัน ค่ะ เราจะคิดได้อย่างไรคะ ใช่แล้วค่ะ เราก็จะเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ กี่ตำแหน่งคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ สามตำแหน่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำตอบที่เราได้เราจะได้เท่าไหร่คะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ ได้เป็น เจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หรือ เจ็ด นั่นเองนะคะเด็กๆ ค่ะ จากสามข้อนี้นะคะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรลูก ใช่แล้วค่ะ การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ สาม ตำแหน่งนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะ ก็จะง่ายกว่าเราไปตั้งคูณนะคะเด็กๆ อันนี้เหมาะสำหรับการคูณด้วย สิบ หนึ่งร้อย แล้วก็ หนึ่งพัน นะคะ ในการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวานะคะ เราก็จะไปทำ เลื่อนไปทำตามการคูณของเรา ถ้าคูณด้วย สิบ เราก็จะเลื่อนไปหนึ่งครั้ง คูณด้วยสอง เราก็เอ่อคูณด้วยหนึ่งร้อย เราก็จะเลื่อนไปสองครั้ง และคูณด้วย หนึ่งพัน เราก็จะเลื่อนไปสามครั้งนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ จากการคูณนะคะ การคูณทศนิยมด้วย สิบ นะคะ ผลคูณอาจหาได้มาจากนะคะ การเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ หนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ ดังที่คุณครูได้เคยกล่าวไว้นะคะ การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนทศนิยมไปทางขวามือ สอง ตำแหน่งนะคะ และสุดท้ายนะคะ การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนทศนิยม ขออภัยค่ะ การเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ สาม ตำแหน่งนั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะสำหรับ อี พี ที่ สิบสอง นี้นะคะ คุณครูก็อยากจะให้นักเรียนนะคะ ได้ฝึกฝนตนเองนะคะ โดยการทำกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ ในเล่มหนังสือเรียนนะคะ เด็กๆ หน้าที่ แปดสิบสี่ นะคะ โดยคุณครูก็จะให้เด็กๆนะคะทำทั้งหมด สาม ข้อนะคะ นั่นก็คือข้อ หนึ่ง ข้อ สอง และข้อ สาม นะคะ ให้นักเรียนทำลงในสมุดนะคะ การส่งงานอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ เด็กๆ เพื่อการตรวจงานที่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ถ่ายมาให้ชัดเจนด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนนะคะ ถ่ายมาแบบ เอ่อ ถ่ายรูปมาแบบ แบบไม่ชัด แล้วทีนี้คำตอบที่คุณครูมองเห็นว่าเด็กตอบ เอ่อ นักเรียนตอบถูกหรือไม่ถูกนะคะ ทำให้แบบมันมีปัญหาในการตรวจมากเลยค่ะ ยังไงก็ฝากนักเรียนนะคะ ถ่ายรูปคำตอบหรือการทำงานของนักเรียนนะคะ ให้ชัดเจนด้วยนะคะค่ะ เด็กๆ ก่อนที่เราจะจบเรื่องนี้กันนะคะ เราก็จะมาสรุปความรู้ที่เราได้จากการคูณทศนิยมด้วย สิบ ด้วยร้อย และก็ด้วย หนึ่งพัน นะคะ เด็กๆ ค่ะ การคูณทศนิยมด้วย สิบ ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ หนึ่ง ตำแหน่งนะคะ การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งร้อย ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ สอง ตำแหน่งนะคะ เด็กๆ และสุดท้ายค่ะ การคูณทศนิยมด้วย หนึ่งพัน นะคะ ผลคูณอาจได้มาจากการเลื่อนจุดทศนิยมไปทางขวามือ สาม ตำแหน่งนั่นเองค่ะ เด็กๆ อย่าลืมเอาเทคนิคตรงนี้นะคะ ไปใช้ในการทำแบบฝึกหัดหรือกิจกรรมฝึกทักษะนะคะ เด็กๆ ค่ะเด็กๆสำหรับ อี พี ที่สิบสอง นี้นะคะ คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ถ้านักเรียนฟังไม่ทันหรือไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ นักเรียนสามารถกลับมารีรันดูซ้ำได้นะคะ แล้วก็อยากให้นักเรียนนะคะ ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ เพื่อที่เราจะได้เอาความรู้ตรงนี้นะคะ ไปปรับใช้ในการเรียนเรื่องต่อไป หรือในระดับชั้นที่สูงขึ้นนะคะ เด็กๆ และสุดท้ายนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆ ใน อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูน้ำอ้อยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ